สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะพบช่อง P.pichacha channel แล้วค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนไปหาของสะสมค่ะในปราสาทเองโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ที่ป่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราเดินทางไปที่ปราสาทกันเลย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงปราสาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะเข้าไปในปราสาทกันเลย พอเรานะคะเข้ามาปราสาทเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาตรงเช็คอินนะคะ แล้วก็ให้เรานะคะสวมแว่นตา พอเราสวมแว่นตาเรานะคะ เราก็จะเจอประตูเข้าไปเลยนะคะ พอเราเข้ามานะคะ มันมีความแบบว่าเป็นห้องที่ มีการใช้สีล่องหนนะคะทุกคน เขียนเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็มีมีดนะคะกับมงกุฎอยู่ด้วย น่ากลัวนะคะ โอเค ตรงนี้นะคะก็จะเป็นของสะสมนั่นเองค่ะ เป็นคอลเลคชันใหม่นั่นเองนะคะทุกคน น่ารักมากเลย มีความบองแบวนะคะ โอเคค่ะทุกคน เป็นไงกันบ้างคะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ทุกคนคลิปนี้นะคะ ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะทุกคน ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่สนามแข่งรถนั่นเองนะคะทุกคน นี่มันแบบสุดยอดมากๆเลยนี่ค่ะพี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปทดลองแข่งรถกันเลยดีกว่าอ่ะขอเลือกรถก่อนนะคะ อืมเอามอไซค์แล้วกันนะคะทุกคนเอาคันนี้เลย โอเค ไปค่ะทุกคน เราต้องแบบตามเขียวๆไปนะคะทุกคนมันจะทำให้เราเนี่ย วิ่งได้ค่อนข้างเร็วนะคะ อ่า พอเรามาถึงตรงนี้แล้วนะคะ มันก็จะ checkpoint นะคะ ให้เรานั่นเอง checkpoint ที่สามแล้วค่ะ ไปเรื่อยๆเลย ถ้าทุกคนนะคะ มีเพื่อนมาเล่นด้วยเนี่ย มันก็ยิ่งจะสนุกเข้าไปใหญ่เลยนะคะทุกคน เพราะว่า เรานะคะสามารถที่จะมาแข่งรถกันได้ด้วย ทุกคน checkpoint จุดที่ห้า ไปกันยาวๆเลยค่ะทุกคน checkpoint จุดที่หกแล้วนะคะ ทุกคนไอ้บวกคืออะไร ก็ค่อนข้างงงนะคะ ไปค่ะทุกคน checkpoint จุดที่แปดนะคะ ต่อมาค่ะ checkpoint จุดที่เก้าข้างหน้าเราแล้วนะคะ โอเคค่ะทุกคนก็ผ่านไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นอันดับเนาะ มันก็จะให้เราเห็นนะคะว่า มีอันดับเอ่อที่เท่าไหร่บ้างเนาะ อันนี้ก็จะเป็น แบบ สถิติการแข่งรถของเราเองนะคะ นี่คือแบบสุดยอดนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะทุกคนก็มาดูสถิติได้นะคะ ดูเวลาได้เนาะว่าเราใช้เวลาเท่าไหร่เนาะ โอเคค่ะทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย